นะพี่กบพารวยตอนนี้อยู่ที่ศรีดารีสอร์ทจังหวัดนครนายก วันนี้เพื่อนครับพี่กบเนี่ยทำธุรกิจผ่านมือถือนะผ่านโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วก็วันนี้ก็ได้มาพักผ่อนมาเที่ยวกับเพื่อนๆนะเมื่อคืนก็มีกิจกรรมมากมายเลย แต่อย่าบอกว่านะจะไม่ดีเลยถ้าไม่มีเพื่อนๆเข้ามาร่วมจอยกับพวกเรานะผมว่าอยากจะเชิญชวนใครก็ตามที่สนใจอยากจะทำการตลาดออนไลน์ผ่านโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจสร้างรายได้ได้นะครับ อย่างที่ใน step แต่ละนะคลิปที่เห็นต่อไปนี้นะพี่กบได้ เก็บคลิปไว้บรรยากาศต่างๆ มาทั้งการเรียนรู้นะการมาสร้างสายสัมพันธ์ แล้วก็มาค้นหาวิธีในวิธีการต่างๆ ในการที่เราจะประสบความสำเร็จ และก็ได้สร้างสรรค์ได้พักผ่อนได้กินได้เที่ยวกับคนที่เรา รู้จักกันนะครับ ทางโลกออนไลน์ก็ดีหรือในสื่อต่างๆก็ดีนะวันนี้เราก็ มีกิจกรรมวันที่ 1 ผ่านไป วันนี้เป็นวันที่2นะซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยได้ข้อคิดได้ความรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จโดยใช้โทรศัพท์มือถือ แต่วันนี้เราจะใช้นะบรรยากาศที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ใช้ระยะเวลาเพียง 2 วันกับ 1 คืนเท่านั้นที่สีดารีสอร์ท เราจะมีกิจกรรมแบบนี้เดือนละนะฮะ4 เดือนครั้งครับเพื่อนๆครับ ใครที่อยากจะเรียนรู้ระบบออนไลน์ เรามีทุกวันเลยนะครับ ผ่านระบบออนไลน์ทุกวันเลย แล้วเราก็ใช้เวลานะฮะ4 เดือนครั้งมาพบกันแบบนี้นะเราจะมีผู้คนเนี่ยมาให้แนวทางต่างๆนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆก็คนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ ถ้ามีความสนใจอยากจะร่วมงานกับพวกเรานะฮะติดต่อผู้ส่งคลิปนี้ให้กับท่านครับ แล้วพบกับพี่กบพารวยครับ สวัสดีครับ